สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปสับปะรดภูแลนะคะ แบบนี้เลย สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ด้านหลังนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนจุกตรงนี้นะคะ เราจะใช้จุกสตรอเบอรี่นะคะ ติดนะคะ แบบนี้เลย อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกร มีแหนบ แล้วก็มีเหรียญนะคะ แล้วก็มีจุกสตรอเบอรี่นะคะ แบบนี้ สามารถซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมีที่แบ่งริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ เสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นริบบิ้นตาลูกโป่งเบอร์สองนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ เราจะแบ่งริบบิ้นนะคะ แบ่งริบบิ้นเบอร์สองให้ได้แปดมิลนะคะ โดยเราจะใช้ ที่แบ่งริบบิ้นนะคะ อันนี้เราทำไว้ใช้เองนะคะ แบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดตรงนี้แล้วก็ฉีกก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีที่แบ่งริบบิ้นนะคะ แต่ถ้าเราใช้ที่แบ่งริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นก็จะเท่ากันแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จะแบ่งให้ได้แปดมิลนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้ริบบิ้นเบอร์สามทำก็ได้นะคะ ริบบิ้นเบอร์สามแล้วก็จะแบ่งครึ่งเลยนะคะ พอดีเราไม่มีริบบิ้นเบอร์สามเราจะใช้เบอร์สองแบ่งแปดมิลนะคะ ตัวนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ แล้วก็พับครึ่งนะคะ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่นำริบบิ้นสอดเข้าไปในห่วงที่หนึ่งนะคะ แล้วล้วงเอา ริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ เข้ามาในห่วงนะคะ แบบนี้ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็จะพับริบบิ้นนะคะ เส้นด้านล่างนะคะ เฉียงขึ้นมา แบบนี้นะคะ เราจะมาขึ้นฐานแปดกันนะคะ เส้นด้านล่างขวามือนะคะ ตรงนี้พับเฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นด้านบนตรงนี้นะคะ พับเฉียงลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้ เส้นด้านล่างซ้ายมือตรงนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงนะคะ แบบนี้ รีดให้เป็นรอยนะคะ การริบบิ้นเลื่อนหลุดเราจะได้ฐานแปดแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมาสี่เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามนะคะ ทับเส้นที่สองแบบนี้นะคะ เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามนะคะ ริบบิ้นทับกันสี่เส้นค่ะ ด้านล่างมีริบบิ้นอยู่สี่เส้นนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้นะคะ แล้วหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมา หยิบเอาริบบิ้น เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นด้านล่างก็จะหมดแล้ว แล้วก็ จะให้ริบบิ้นด้านบนนะคะ เหลือแค่สามเส้นนะคะ เราจะวางเส้นนี้ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้เลยแบบนี้นะคะ แล้วจับริบบิ้นยกขึ้นมา ใช้มือซ้ายเราช่วยประคองไว้แบบนี้ แบบนี้ค่ะ จับให้ถนัดมือนะคะ เส้นนี้ก็ปล่อยไว้แบบนี้เลย ปัดสามเส้นไว้ด้านหลังค่ะ แบบนี้ เราจะเอาสามเส้นตรงนี้นะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดันออกมานิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะจับแบบนี้นะคะ เอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ สอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะ สอดไปตรงๆแบบนี้ค่ะ เส้นที่สอง สอดผ่านห่วงที่หนึ่ง โผล่ห่วงที่สองแบบนี้นะคะ สอดมาตรงๆแบบนี้เลย ดึงค่ะ เส้นที่สาม สอดผ่านห่วงหนึ่ง ห่วงสอง ให้มาโผล่ห่วงที่สามนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ แบบนี้เลย ก็ทำเหมือนลูกส้มนะคะ แบบนี้เลย ใครทำลูกส้มเป็นก็สามารถทำไว้รอได้เลยนะคะ แล้วก็รวบริบบิ้นเข้าหากันนิดนึงนะคะ เราจะได้ประมาณนี้ เราจะพลิกกลับด้านมาค่ะ เราจะพลิกกลับด้านมาแบบนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะมาสานลายขัดนะคะ เราจะสานหนึ่งรอบนะคะ จับให้ถนัดมือนะคะ จับแบบนี้ จับตะแคงแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มทำเส้นนี้นะคะ เราจะสานลายขัดนะคะ เราจะข้ามเส้นนี้นะคะ แล้วก็มาลอดเส้นที่สองค่ะ ข้ามหนึ่งลอดหนึ่งนะคะ แล้วก็ จะข้ามเส้นนี้นะคะ แล้วก็ มาลอดเส้นนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ทับเส้นนี้ แล้วก็มาสอดเข้าเส้นนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ เราจะทำเส้นนี้เลย ทับเส้นนี้แล้วก็สอดแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้ เส้นที่สองตรงนี้นะคะ แล้วก็ ข้ามหนึ่งลอดหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ สอดแบบนี้เลย สานลายขัดนะคะ เส้นที่สามนะคะ ตรงนี้ข้ามเส้นนี้นะคะ แล้วก็มาสอดเข้าเส้นที่สองตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ข้ามเส้นนี้นะคะ มาสอดเส้นนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่ห้านะคะ แล้วก็ข้ามเส้นนี้สอดเข้าใต้เส้นนี้นะคะ แบบนี้ เส้นที่หกนะคะ ข้ามเส้นนี้นะคะ สอดเส้นที่สองตรงนี้ค่ะ ข้ามหนึ่งลอดหนึ่งนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้แล้วก็ข้ามเส้นนี้ลอดเส้นนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสุดท้าย ข้ามหนึ่งลอดหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะสานแค่รอบเดียวแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ไล่ดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆไล่ดึงค่ะ จับแบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่ดึงนะคะ จับนะคะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะพลิกกลับด้านมาเราจะได้แบบนี้นะคะ เราจะจับริบบิ้นมาไว้ในมือหนึ่งเส้นนะคะ เราจะนับไปสามเส้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ นับมาสามเส้น วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามนะคะ แบบนี้ เราก็ใช้มือซ้ายจับด้านล่างไว้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นมาไว้ในมือนะคะ นับไปหนึ่ง สอง สาม นะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้เราก็จับมาไว้ในมือ นับไปหนึ่ง สอง สาม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ จับริบบิ้นมาไว้ในมือหนึ่งเส้น นับไปหนึ่ง สอง สาม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามนะคะ เส้นต่อไปนะคะ จับมาไว้ในมือ นับไปหนึ่ง สอง สาม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นนะคะ เราจะเหลืออยู่สามเส้นแบบนี้ เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ ทับเส้นสุดท้ายนะคะ ที่เราพาดมาเมื่อกี้ลอดเข้าช่องนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็เอาริบบิ้นนะคะ เส้นที่หนึ่งเส้นนี้สอดนะคะ แบบนี้เส้นที่สองสอดช่องเดิมนะคะ เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่สอง แบบนี้ค่ะ เส้นที่สามนะคะ สอดช่องเดิม เบี่ยงปลายริบบิ้นนะคะ ให้มาโผล่ช่องที่สามนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้เลย แล้วก็ดึงนิดนึงนะคะ ดึงให้กระชับนิดนึงค่ะ แบบนี้พลิกกลับด้านมาค่ะ แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมา เราจะมาทำ ตาสับปะรดตรงนี้นะคะ แล้วก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนไม่ยากนะคะ จับแบบนี้ แล้วก็จะพับริบบิ้นนะคะ ให้ได้เป็นกรวยนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ให้ได้เป็นกรวยลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดตรงนี้ค่ะ ด้านหลังของเส้นเขาเองนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ช่องตรงนี้ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้แล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้นะคะ พับมาให้ได้เป็นกรวยแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ นำปลายริบบิ้นสอดตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้งแปดเส้นค่ะ แล้วก็โค้งริบบิ้นนะคะ ให้ได้เป็นกรวยนะคะ แล้วก็สอดตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็ พับนะคะ แบบนี้ค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดนะคะ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็ พับนะคะ ปลายริบบิ้นสอดตรงนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ สอดตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้เขาก็จะยังไม่แน่นนะคะ แล้วก็ไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงให้เขาปลายแหลมนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ไล่ดึงนิดนึงค่ะ จะยังไม่แน่นนะคะ แบบนี้ เขาจะยังไม่แน่นนะคะ พลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมา เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาแบบนี้ แล้วก็จะมาทำแบบนี้อีกนะคะ แล้วก็จะดึงตรงนี้ค่ะ ดึงนะคะ ดึงให้ปลายแหลมนะคะ ดึงนะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วสอดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ให้ปลายแหลมนะคะ เราจะใช้นิ้วชี้เรากดตรงนี้ไว้แล้วก็ดึงก็ได้นะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สองนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้ปลายแหลมแบบนี้ แล้วก็โค้งริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ แล้วสอดช่องตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ เส้นที่สามนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้ โค้งริบบิ้นค่ะ แบบนี้นะคะ สอดตรงนี้เลย เส้นต่อไปนะคะ ตรงนี้ดึงนะคะ แบบนี้ ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้นะคะ โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ สอดช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นค่ะ ดึงนะคะ ดึงให้ปลายแหลมนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ ทำเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ สอดตรงนี้เลย ทำเหมือนกันทั้งแปดเส้นนะคะ ดึงนะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นนะคะ สอดตรงนี้ ดึงนะคะ โค้งริบบิ้น สอดตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านมานะคะ แล้วก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ ตัวงานเราก็จะได้แน่นนะคะ แล้วก็จะสอดไปตามแนวริบบิ้น ริบบิ้นโผล่ช่องที่สามนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะไปเร็วนิดนึงนะคะ ก็สอดให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ สอดเหมือนกันเลย สอดไปตามแนวริบบิ้นโผล่ช่องที่สามนะคะ ตัวงานเราจะได้แน่นนะคะ แบบนี้ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาแล้วก็จะมาทำตาสับปะรดต่อนะคะ แล้วก็จะจับแบบนี้นะคะ พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ สอดตรงนี้เลย ช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ดึงนะคะ แล้วก็จะได้ปลายแหลมแบบนี้ เส้นที่สองนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมา สอดตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลย ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้งแปดเส้นนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมา สอดนะคะ แบบนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมา สอดนะคะ ตรงนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้เลย ช่องตรงนี้นะคะ ด้านหลังของเส้นเขาเองนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ เส้นต่อไป พับริบบิ้นไปทางขวามือ ปลายริบบิ้นพับลงมานะคะ แล้วก็ สอดนะคะ ด้านหลังของเส้นเขานะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะคะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมา สอดด้านหลังนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่แปด แล้วก็พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้ แบบนี้นะคะ จากนั้นพลิกกลับด้านมาแบบนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาจับแบบนี้นะคะ เราจะพับริบบิ้นนะคะ เราจะเริ่มทำเส้นนี้ พับริบบิ้นนะคะ ลงมาโค้งลงมาแบบนี้เลยนะคะ โค้งริบบิ้นแบบนี้ แล้วก็จะสอดตรงนี้ค่ะ ตรงมุมแหลมตรงนี้นะคะ หน้าเส้นของเขานะคะ ตรงนี้ ริบบิ้นจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นที่สองนะคะ โค้งริบบิ้นนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะสอดตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ตรงมุมแหลมตรงนี้นะคะ ริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ ตรงนี้นะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ โค้งริบบิ้นนะคะ แบบนี้ โค้งริบบิ้นแบบนี้ค่ะ สอดตรงนี้เลย ตรงมุมแหลมตรงนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ ขึ้นตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ โค้งริบบิ้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดตรงนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ โค้งริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดตรงมุมนี้นะคะ หน้าเส้นของเขาตรงนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ ดึงนะคะ เส้นต่อไปนะคะ โค้งริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย สอดตรงนี้นะคะ ริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ สอดตรงมุมนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ โค้งริบบิ้นค่ะ สอดตรงมุมสามเหลี่ยมตรงนี้ ด้านหน้าของเส้นเขานะคะ ตรงนี้เลย ริบบิ้นจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ พลิกกลับด้านมา แล้วก็สอดเก็บริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ สอดไปตามแนวนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่สามเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แบบนี้ค่ะ ทำจนครบทั้งแปดเส้นนะคะ สอดนะคะ ถ้าดึงยากก็ใช้แหนบนะคะ เขาจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ ใช้แหนบดึงค่ะ สอดนะคะ จนครบเลยนะคะ แล้วก็ใช้แหนบดึงนะคะ แบบนี้ ขั้นตอนการสอดก็จะไปเร็วนิดนึงนะคะ เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ ตรงนี้ จะทำเหมือนกันทั้งแปดเส้นเลย แล้วก็สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้แล้วก็ใช้แหนบดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ตัวงานที่แน่นนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินค่ะ ดึงนะคะ จับแบบนี้ ตัดให้ชิดแบบนี้ค่ะ ตัดออกทั้งแปดเส้นนะคะ แบบนี้เลย พอเราตัดริบบิ้นส่วนเกินออกหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะมาติดจุกนะคะ ตรงนี้เลย ด้านที่ไม่มีรูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเอาไว้ใส่เหรียญที่หลังนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ เราก็จะยิงกาวร้อนนะคะ ยิงตรงนี้เลย ยิงตรงนี้นะคะ แบบนี้ เราก็จะเอาจุกวางตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆจะติดชิ้นเดียวก็ได้นะคะ อันนี้เราจะติดสองชิ้นนะคะ แล้วก็ยิงกาวอีกรอบนึงนะคะ ตรงนี้ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะติดสองชิ้นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย กดให้กาวติดนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้เลย ใส่เหรียญที่หลังนะคะ ก็สามารถจับแบบนี้นะคะ แล้วก็นำเหรียญมาวางนะคะ แบบนี้หมุนลงไปนะคะ ใช้แหนบช่วยหมุนลงไปนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบง่ายๆ สวยๆ น่ารักนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ